เอาละครับ สวัสดีครับผม BGM Basgamer นะ วันนี้มาเจอกันกับ Ben and ED นะครับผมในตัวผมเนี่ยนะ ผมชอบมากเกมนี้นะ แต่ในบางด่านนะผมก็เกลียดมันเหมือนกันนะครับ โอเค <laughs> มาขอระบายนิดนึงกูเก็บกด โอเค เรามาอยู่ที่ episode ที่ 15 นะครับ Shadow of the Robot นะฮะเราจะมาดูกันว่าเงาของ robot จะเป็นยังไง ไอไก่ตัวนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันคืออะไรครับ โอเค Shadow of the Robot โอ้ อะไรหัวเนี่ย ไป โดดข้ามไป แล้วไงครับ แล้วไงครับ ไงฮะ ให้ผมทำอะไรครับผม คือเกมนี้ผมปรับresolution ของภาพนะ หรือรายละเอียดของภาพเนี่ย อยู่ที่ 70คูณ720 นะครับผมก็ใครที่ยังงงๆว่าเอ้ยพี่บาสทำไมมันภาพมันกากจังฮะ จริงๆก็กากครับ <laughs> โอเค มันอะไรวะเนี่ย Don't do enter นะ อย่าห้ามเข้าประมาณว่าห้ามเข้านะ ถ้าไม่มีธุระกูจะเข้าอ่ะ เอาหัวกูเข้าไปด้วยโอเค ทีเดียวเลยนะครับ ไปซะพะอุ้ยขี้แตกไปซะมึง โอเค ปุ่มแดงๆนี่ผมต้องกระโดดไปกดมันนะ เรียบร้อย กดเสร็จแล้ว แล้วกูก็ออกทางเดิมได้ไหม ออกทางเดิมได้นะ เอาแล้วศพกูหาย อ๋ออยู่นี่ ศพอยู่นี่ครับ ตามมากิ้งตามศพปั๊บต่อเรียบร้อยแล้ว นี่ไง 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 คือที่ผมรู้นะว่าทำยังไง เพราะไปดูมานิดนึงนะ ไปดูไกด์มานิดนึงเพื่อไม่ให้เสียเวลาท่านผู้ชมนะ เพราะแต่ละเขาเรียกว่าอะไร แต่ละคลิปเนี่ยของ Ben and ED เนี่ยที่ผมทำเนี่ยมัน 20 กว่านาทีเลย มันถือว่าผมว่ามันนาน โอ้ยผมว่ามันนานแล้วก็ดูแล้วจะน่าเบื่อไปนิดนึงนะ ผมก็เลยจะทำให้อะไรให้มันไวขึ้น แต่ไกด์นี่ผมไม่ได้ดูจนจบนะ ผมดูแค่เริ่มต้นเฉยๆนะว่ามันเริ่มยังไงแล้วมีแบบแผนยังไงครับผมนะก็คือสงสารคนดูอ่ะ อยากให้คนดูเอาเวลาไปอ่านหนังสือนะ ส่วนมากจะเป็นเด็กๆใช่ไหมฮะ ก็ให้เขาไปอ่านหนังสือไปอะไรครับผมนะดูเป็นพระเอกมาทันทีแล้วกู โอเค ตอนนี้กูต้องทำไงฮะคว้างไปครับโอ๊ยนิดเดียว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่งเอ้ย นี่อุตส่าห์กูดูไกด์ไปแล้วเนี่ย นี่ถ้ากูไม่ดูจะขนาดไหน ผมว่าแม่งกินประมาณ 4 วันน่ะ กระดาษเดียว ดูกันลูกบวชอ่ะ คือลูกบวชไม่พอนะ มันคงสึกแล้วแหละ โอเค ผมย้อยไปโอ้ยนิดเดียวโอ้ตอนเด็กๆนี่ผมเก่งบาสนะครับ นี่พูดจริงๆ ก็เลยชื่อบาสไง จริงๆไม่ใช่นะ แม่ชอบบาสอะกูเล่นปิงปองครับ ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับบาสเลยครับ โอเค ย้อยมาได้เรียบร้อย โอเค ว่าไงพ่อหนุ่มเย่เย่เรียบร้อย คือเป็น <laughs> อะไรที่สุดยอดมากฮะ เกิดเป็นซอมบี้ทั้งทีหลอกคนให้ไปติดฟันเฟืองงั้นได้ ถือว่าโอเคครับ เอ้ยโอ้ยมึงจะเขี่ยกูไปไหนแล้ว ตัว อย่าหนีหัวไปจ้า <laughs> เล่นเกมนี้ทีไรเสียงผมแหบทุกที ก็ไม่เข้าใจนะพอๆกับเล่น GTA เลยครับ ต้องใช้พลังเสียงมาก แล้วใช้พลังงานมากครับ เฮ้ย โดดหลบ เอ้ย หมอบ ลืมไป ต้องหมอบนี่หว่า มันเป็นใบมีด หมอบก่อน หมอบก่อน เสร็จกระโดดมา กระโดดมา แล้วไงครับ ขึ้นมาชั้นนี้ครับ เฮ้ย หมอบ เอ้ย โดดทางนี้ นี่ โอเค ทีเดียวให้ผ่าน ขอทีเดียวให้ผ่าน โอ้โห ให้ความรู้สึกเหมือนแบบ มันพลาด มันเสียใจอย่างเยี่ยง เอาใหม่ ทีเดียวให้ผ่าน ลงล็อกโว้ยเย่ว่าไงเพื่อนเย่โอ้ทำไมหัวบักงั้นวะเฮ้ เฮ้กูอยู่นี่เย่เรียบร้อย คือมันเป็นกุญแจที่แบบโหดมากอ่ะ <laughs> เฮ้ยว่าไงพ่อหนุ่ม เจ้าของรายการนะครับ ยืนถือไม้เท้าอยู่เนี่ยอ๋อแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย frame rate แม่งก็ตกโอ้โหหมุนเป็นลูกข่างเลยหัวกูแล้วตัวกูอยู่ไหนวะเดี๋ยวตามหาตัวก่อนผมไม่อยากขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกิ้งไปเสียเวลาขอเสียเวลากิ้งนิดนึงนะครับ ตัวกูอยู่ไหนวะแป๊บนึงนะหาตัวไม่เจอตัว มาแล้วมาแล้วมาหาพี่แล้วตัว ตัวอยู่ไหนหรือกูตัวกูโดนเขี่ยไปแล้ววะ ชัดเลยถ้าทางตัวจะโดนเขี่ยไปแล้วนะครับอ๋ออยู่นี่ตัว มานี่เร็ว นี่กูต่อนะไง เข้าตรงกระเจียวก็ได้นะผัว <laughs> เข้ากระเจียวก็โผล่หัวเหมือนกันโอเค ผมต้องรอณจุดนี้ครับรอครับ เกมนี้มันมี checkpoint ป่ะวะ checkpoint มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยว ลงมาเร็วอ้าโอ้ยเกือบไปเฮียตกใจหมดโอ้ เรียบร้อย ปึ๊บอึ๊บเรียบร้อยฮะยังไงครับ checkpoint อะผมต้องหา checkpoint นะครับไม่งั้น ไกลมาหาโคตรไกลอ๋อนี่ไง checkpoint ไปไงวะ โอ้โหมีใบมีดกระโดดเอาหัวมง checkpoint ได้ไหมฮะ checkpoint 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 ไปยังไง เดี๋ยวนะ โดดมาทางนี้ก่อนโอ้ยไอ้เหี้ย ฝันสลายเอาหัวไป checkpoint ได้หรือไม่เอาหัวไป checkpoint ได้หรือไม่เอาหัวไป checkpoint ได้หรือไม่เรามาดูกันนะว่าหัวมันจะทำได้หรือเปล่าโอ้ท่าทางไม่ได้ก็ โอ้โห อะไรวะ โอ้ย เป็นถ้าผมเป็นซอมบี้นะผมปล่อยให้เบนแม่งตายแล้วกูไปหาแดกข้างนอกไอรายการนี้ดีกว่า แต่ไม่ได้ครับเกมอ๋อนี่ไง checkpoint แล้วกูผ่านมาได้ยังไงวะเนี่ย กูผ่านมันมาได้ยังไงวะเนี่ยเอา ไว้ อย่าทำกูเลย เหี้ย โอ้ เอากูเสียเวลาอีกเอาเสียเวลาอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสียเวลาแค่นี้ไม่เป็นไรช่วงที่ checkpoint นี่ผมขว้างหัวไปเลยก็ได้นี่หว่าทำไมกูง้ออย่างเงี้ยบาส Checkpoint อยู่ไหน เดี๋ยวผมต้องไป checkpoint ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อความมั่นใจของตัวกู ไอ้เหี้ยไอ้แผล ไอ้แผล โอ้โห ตกน้ำขี้แล้วมึง เอาไอแต่ไข้กลับอีก เล่นBen and ED ทีไรแม่งต้องมีอะไรแบบดนใจให้กูเป็นไข้ไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งกัน อยากจะกรีดให้โลกรู้กูอยากจะลบเกมนี้ทิ้ง ใจเย็นๆบาส เกมนี้เขาทำมาเพื่อฝึกสมองเด็ก ให้เขารู้จักคิดรู้จักแก้ปัญหาไม่ใช่คือการไม่ใช่แก้ปัญหาด้วยการลบเกมมันไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องเป็นตัวอย่างดีๆให้กับเด็กๆน้องๆเข้าใจไหมบาสกูเข้าใจก็ได้ หลบก่อนตรงนี้ มานี่มา เร็ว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 ว้าวโอ้นี่ไงขึ้นได้ checkpoint ก่อนไว้กูเสียวโอเคขี้เกียจมาไกลอึ๊บ อ่ะโอเค ต่อมายังไงนี่ โอ้ยโอ้ยกูยังโดนลูกหลงอีกนะโอ้ย โอ้มึงสงสารหัวกูหน่อยเหอะผมก็ไม่มีอะไรรับรองละ ไอ้เหี้ย โอ้ นี่มาพอดีโอ้ยไอ้แม่งเอ้ยโอ้จะปฏิโท ปฏิถังกระมังตั้งเด็กจะตึงตึง หลบก่อนหลบก่อนไม่น่าจะโดนโอเคปลอดภัยครับ ไอ้โอ้โหไอ้มองไอ้ หมองเอ๋ยเสลยมองเตี้ย ไม่มีอะไรจะด่านะใช้เอเลี่ยนภาษาเอเลี่ยนโอ้ยโอ้ยโดนหนีบตายกู กูละเหนื่อยมีน้องบางท่านนะฮะบอกว่าพี่บาสเก่งจังเลยเล่นเกมนี้ฮะ เก่งมากครับหัวกูจะระเบิดนะฮะถ้าแลกกับความเก่งนะกูไม่เอาดีกว่าครับแบบเกมนี้ไอ้เหี้ย ผมว่านะถ้าแม่งมีสัก400ด่านนะแล้วคนไทยเล่นทุกคนนะ คือคนไทยทุกคนน่ะเด็กไทยทุกคนที่เล่นเกมนี้แม่งนั่งคุยคนเดียวแน่นอนนะโอ้ยเหี้ย มันบ้าไง ถ้าใครเล่นเกมนี้จบนะคือประมาณว่ามันเกินคำว่าบ้าน่ะมันคือแบบว่าโอ้โหมัน <laughs> ถามว่าสนุกไหมสนุกครับเอาไปเลย5ดาวไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย frame rate ตอนนี้เหลือ20กว่านะครับสำหรับท่านไหนบอกว่าพี่บาสทำไมภาพมันกระตุกกระตุกนะก็ขออภัยด้วยเพราะด่านนี้มันกราฟิกมันกินเยอะนะแล้วผมก็เล่นบนโน้ตบุ๊กด้วยขอดราม่าไอ้มึงให้กูลุกก่อนได้ไหมโอเค กูเล่นเกมนี้เกมเดียวเหมือนร้องเพลง10เพลงอ่ะบอกให้20เพลงเลยอะแล้วร้องเพลงไปแบบไม่ใช่ร้องเพลงแบบ ป๊อปร็อกไอ้เฮียโอ้ยขอประทานอภัยด้วยนะที่ต้องพูดคำหยาบว่าพูดว่าไอเฮียหรือนู่นนี่นั่นนะเพราะ มันเหลืออดจริงๆครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ กูก็อยากจะพูดดีๆกับมันนะฮะ แต่รู้สึกว่าเกมนี้มันไม่อยากให้ผมพูดดีๆด้วยนะครับคือประมาณว่ามึงพูดดีๆกูก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันง่ายขึ้นหรอก พูดจริงๆโอเคนะจุดนี้เดี๋ยวรอก่อนให้ใบมีดมันไปนะแล้วก็ดูจังหวะ ดูจังหวะครับดูจังหวะเรียบร้อยจังหวะนี่เรียบร้อยแล้วมาผมขึ้นมาได้แล้วตอนนี้นะจุดนี้กระโดดข้ามมาแล้วกูไปยังไงต่อ แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้กระโดดไปถ้าจะไม่ดีแน่ ผมอาจจำเป็นต้อง checkpoint ก่อนหรือกระโดดขึ้นมาทางนี้เรียบร้อยนะ โอ้โห เช็คก่อนโอเค checkpoint แล้วครับตอนนี้โอ้โหใบพัดโอ้แขนขาดไม่เป็นไรช่างแม่งกูไม่สนใจแล้วเว้ยกูขอผ่านอย่างเดียวพอ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบ อยู่คอนเสิร์ตอะแล้วคอนเสิร์ตแม่งมีแต่ใบไอ้ โอ้ อ๊บ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ปั๊บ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  เฮ้ย ปั๊บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค ใจเย็นบัสใจเย็นใจเย็น มึงใช้เสียงมากเกินไปแล้วบัสอึ๊บกระโดดข้าม เดี๋ยวรอจังหวะครับรอจังหวะรอจังหวะใบมีดมันมาครับผมจะกระโดดนิดนึงนะผมก็วิ่งไปครับ วิ่งไปรอจังหวะอีกนิดนึงนะอุ้ยกระโดดข้ามได้เลยนะครับเฮ้ยใบมีดโอ้โหกูเสียวเหลือเกินโอเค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 อยู่รอบนอกก่อนอยู่รอบนอกก่อนอยู่รอบนอกก่อนเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมีเลเซอร์ด้วยเฮ้ยเฮ้ยมึงอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย เอ้า checkpoint ไม่หัวหลุดไอ้อ้าวทำไมเมื่อกี้มีสองหัวไม่เป็นไรเป็น bug ของเกมช่างมันเป็น ปล่อยกูไปเถอะแม่นะแม่แกนะแม่กูขอร้องนะนะนะ นะปล่อยกูแบบว่าผ่านดีๆเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่สนใจ เอาละกูเอาจริงแล้วนะเป็นเอสเคยไหมตอนเด็กๆอ่ะเวลาเล่นเกมแล้วแพ้คนอื่นแล้วจะบอกว่าเอาจริงแล้วนะ ผมเอาจริงแล้วนะครับทีนี้ผมจะเป็นคนพูดบ้าง ผมเอาจริงแล้วนะครับ frame rate เหลือ18กูก็จะหน้าด้านเล่นครับ มันอาจจะกระตุกไม่หน่อยนะฮะอาจจะกระตุกมากพอสมควรแต่ผมตั้งใจที่จะทำคลิปนี้มาแล้วตั้งใจที่จะเล่นให้จบและตั้งใจที่จะไม่หัวร้อนนะครับผมก็ทำความตั้งใจนี้ให้สำเร็จนะโดยที่มีทุกคนนะคอยเป็นกำลังใจให้ผมขอขอบคุณมากครับดูความขี้กากของผมไปก่อนนะครับตอนนี้ ปาบ ปาบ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 วิ่งครับวิ่งวิ่งหนีเลเซอร์ครับนะจุดนี้กระโดดมาทางนี้กระโดดมาอย่างรวดเร็วนะกระโดดไปอีกกระโดดไปอีกนะไม่จำเป็นแล้วนะครับขาข้างหนึ่งไม่จำเป็นแล้วผมสามารถผ่านด่านนี้ได้โดยขาแค่ข้างเดียวนะ กระโดดไปแล้วครับกระโดดไปแบบไม่หยุดยั้งนะ แล้วไงอะ แล้วไงครับไอ้เฮียโดนเลสไอ้โดนเลสไอ้โอ้ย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  เอาตัวกลับมาเอาไอ้ประชีกา คือให้กูทำอะไรครับณจุดนั้นกูไม่ได้ดูตอนจบครับตอนที่ดู guideline กูดูแค่มันเริ่มยังไงครับแล้วมันก็ไปยังไงครับแต่ไอ้โอ้ยมาขาข้างเดียวแล้วกู กูละเหนื่อยเล่นเกมนี้คืออากาศจะเย็นแค่ไหนพอเล่นเกมนี้แม่งร้อนทันทีเลยแม่ง พูดแล้วนึกถึงบ๊อบเลยว่ะ เคยผ่าตัดกับบ๊อบมาเยอะ ผมว่าเวรกรรมมันมีจริงอ่ะ ไม่นั่นไงนั่นไงนั่นไงไปตัดปอดตับไตไอ้บ๊อบเยอะไอ้บ๊อบเยอะเห็นไหมพอมาเล่น Ben and ED นี่ไม่เป็นชิ้นส่วนเลยอ่ะ นี่ถ้ากูเป็นขี้ได้กูคงเป็นไปแล้วแหละ กระโดดข้ามครับโดดข้ามปั๊บโดดข้าม รอจังหวะรอจังหวะนะรอจังหวะคนที่ไอ้ มึงจะมาบังอะไรตาเหลือ พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย กูผ่านด่านนี้ไปที frame rate ตกไม่พอเสือกยากอีกไอ้มหา กิ๊ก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  คือผมยอมรับนะคนที่เล่นเกมนี้จบภายในวันเดียวนี่ผมจะถือว่าเป็นปรมาจารย์แห่งความอดทนเลยก็ว่าได้ ผมโอ้ยไอ้ พูดได้เลยครับ สาวๆน้องๆคนไหนนะต้องการที่จะเล่นนะโหลดในไม่ใช่นะซื้อมาได้นะไม่ใช่โหลดนะครับ ซื้อแล้วค่อยโหลดนะไม่ใช่โหลดก่อนนะครับผม ไม่ใช่ไปโหลดของเถื่อนนะฮะ ซื้อมาแล้วค่อยโหลดมาเล่นนะครับผม แล้วเกมนี้จะทำให้น้องๆรู้ว่าความอดทนนั้นมันมีขีดจำกัดครับผมแล้วณจุดนี้กูยังไม่ไปถึงไหนนะครับ ยังอยู่แค่ตรงนี้อยู่เลยนะฮะ และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้บอสตัวเนี้ยมันต้องจัดอ้าวเฮ้ยกูขึ้นมาตรงนี้เลยเว้ยดีเว้ยโอเคมันต้องจัดการกับมันยังไงครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เอาที่รู้ๆนะกูก็ต้องไปแล้วผมต้องหย่อนตัวลงไปในบ้องอะไรนี่นะบ้องนี้เปล่าวะใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ กูขอลองหย่อนไปเลยแล้วกันโอ้โหนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มใหม่เริ่มใหม่เลเซอร์มันมาแล้วดวงตาเฮ้ย กูอยากจะกรี๊ดให้โลกรู้ไอ้นะโอ้โห เพิ่งหายไข้นะกูกลับมาเป็นไข้นะกูจะโทษเกมเมือง Ben and ED โอเค โอเคโอเค รอใบมีดมันมากระโดดไปกระโดดไป เร็วๆรีบๆลงมารีบๆปู๊กระโดดหนี เสร็จมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ไม่รู้ว่ารอบสองรอบแรกผมจะวิ่งวนไอ้โอ้ยเลเซอร์มันมาแล้วเลเซอร์มันมาแล้วเลเซอร์มันมาแล้วเลเซอร์มันกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นดูจังหวะดีๆดูจังหวะดีๆนะจุดนี้อย่าให้พลาดโดยเด็ด เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวให้กูทำอะไรเดี๋ยวก่อนให้กูทำอะไรโอ้หมุนไวกว่าเดิมอีกทีนี้ยังไงวะให้กูทำอะไรวะเดี๋ยวกูว่า โอ้โอ้ ลงก่อนแล้วกันกูลงก่อนแล้วกูงงให้กูทำอะไรวะ มีดวงตาเห็นธรรมอยู่ตรงนี้เอาโยกแกเลย อ๋อนั่นไงมีรูอยู่ตรงปากอ๋อ กูเข้าใจแล้วตายนะกูเข้าใจแล้วตายใช่เปล่าให้ผมขว้างไปในปากมันหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเรามาเรียนรู้กันด้วยกันนะครับ คือผมไม่อยากไปเรียนรู้ก่อนนะถ้าแบบว่ามันจนปัญญาจริงกับผมจะไปแต่ตอนนี้ สุ่มๆเดาๆกันไปก่อน นะครับผม นะเอ้าเฮ้ยแม่งเลย กูลืมตรงนี้ทุกที นั่นขาขาดอีกโอ้ checkpoint ใหม่โอเค คือมึงปล่อยกูไปเถอะกูพูดจริงๆนะ ปึ๊บ อ่ะ โอเคโอเครอจังหวะเราจะกระโดด ไปอึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ กระโดดขึ้นโอ้ยหัวกระแทกไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเสยตุยได้อยู่ยังเสยตุยได้อยู่นะจุดนี้ โอ้มันอ้าปากมาแล้ว มันอ้าปากมาแล้วมันอ้าปากมาแล้วมันอ้าปากมาแล้วนั่นไงโอ้ย นั่นไงมีมือมาโอ้ผมสามารถกระโดดไอ้แมงโอ้โหไอ้หอยหลอดไอ้หอยจุ๊บไอ้หอยนางรมไอ้หอยทะเลจืดไอ้ กูไม่มีอะไรจะด่ามึง ผมสามารถเอาตัวเข้าไปเลยได้หรือไม่นะเรามาดูกันไอ้หน้าหมอโอ้ยกู เกือบหลุดคำโคตรหยาบมาแล้วขออภัยด้วยนะสำหรับเด็กๆที่กำลังดูอยู่นะ ในบางครั้งนะการเล่นเกมนี้ก็เหมือนดูดวิญญาณเราออกไปนะครับจริงๆผมไม่ได้เป็นคน พูดคำหยาบอะไรแม้แต่นิดเดียวนะผมขออ่ะ มึงมาได้ยังไงเลซ่ามึงปล่อยกูสักแป๊บได้ไหมฮะ โอ้โหคือกูก็อยากจะรู้ว่าไอ้คนดูข้างสนามตอนเนี้ยมึงสนุกนะเขาว่า มึงฆ่ากูเถอะ โอ้หมอบปั๊บโดดขึ้นเอาไม่ขึ้นมาทางนี้ก็ได้เอารอจังเฮ้ยแมงบัง โอ้ย กูอยากจะกิน กูละเหนื่อยยิบไหวเลยว่ะ เมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบไม่เป็นไรพ่อแม่พ่อแก้วพ่อแก้วช่วยลูกช้างด้วย ลูกบี้แล้วกันลูกบี้ด้วยพ่อแก้วเอ้ยไปเรียกปูว่า โอเคเกมนี้มันจะทำให้ผมเป็นบ้าจริงนะครับผมพูดจริงๆเลยนะถ้าผมเล่นไปอีกหน่อยเนี่ยผมถ้าวันหนึ่งเนี่ยเล่นแค่ด่านเดียวไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าวันหนึ่งให้กูเล่น10ด่านเนี่ยกูยอมตายดีกว่าครับผม พูดจริงๆนะ มันเป็นอะไรที่โคตรแบบโคตรจะทำร้ายจิตใจผมไอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบางคนดูแล้วยังหมั่นเคี้ยวตามอ่ะ นะครับเนี่ยกูอยากจะ เอาเมาส์ไปพัง อยากจะ อยากจะเลยอ่ะ กระโดดขึ้นมานะใจเย็นบัสใจเย็น ใจเย็นบัสผมขอโฟกัสกับตัวเกมแป๊บหนึ่งครับ ครับ ผมอยากจะเปิดกล้องตอนนี้ให้พวกคนดูนะครับว่าตอนนี้เหงื่อแตกนะและหน้าแดงมากประมาณกูเครียดมาก คือถ้าห้องสอบให้ผมตะโกนอย่างนี้นะผมจะทำข้อสอบได้เป็นร้อยๆข้อ คือมันจะแบบว่ามันจะแบบ มันพูดไม่ถูกแล้วครับตอนเนี้ย นะ หลบโอ้โหกู โคตรเมฟเมื่อกี้นี้เมฟมาก <coughs> โอเคไปกันปุ๊บปุ๊บกระโดดก็ไอ้ กูจะแดกตัวพวกมึง <laughs> เกือบแล้วกระโดดข้าม กระโดดไอ้ โอเคผมขอพักแค่นี้ก่อนนะผมขอพักแค่นี้ก่อนแล้วเรามาต่อกันกับคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะขอบคุณมากนะกับiSteam นะที่ส่งเกมนี้มานะเพราะผมเป็นคนขอเองนะขอบคุณจริงๆนะว่า iSteam เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของผมนะวันนี้เล่นไม่จบด่านขออภัยด้วยที่หัวร้อนมากตอนนี้เนี่ยหัวกูชาแล้วขอบคุณที่รับชมและติดตามขอบคุณครับผม